ขอบัสเฮดเป๊กหนึ่ง
ที่นี่ไม่มีเหล้ายี่ห้อนั้นหรอกคาวบอย
งั้นเพิ่มเป็นสองเป๊กเลยแล้วกัน
นี่ค่าอะไร
ข้าซื้อข่าว ตามหาชายคนหนึ่งตัวโตหน่อยประมาณนายเนี่ย
ชื่อว่าอะไร
ชื่อที่แม่เขาตั้งให้ก็แดเนียลแฮร์ริสัน บางทีก็จะให้ฉายาพาวเดอร์แดน ฆ่าคนงานในไร่กับลูกชายอย่างเลือดเย็นขโมยม้าลากไถเมียผู้ตายเข้ามาขวางก็เลยฆ่าข่มขืนซะด้วย
ไม่เคยรู้จักนะ
ก็อย่างที่บอกเขามีหลายชื่อ มีแผลเป็นรอยกระสุนตรงนี้ ตรงไหล่ซ้ายเนี่ย ตรงนี้เลย แล้วก็พาวเดอร์แดนเคยจับคู่เป็นจอมโจรกับจูไลบูลลี่ ซึ่งไปสู่สุคติแล้ว
ตายแล้ว
ถูกต้อง
ตายยังไง
โดนฉันกระซิบที่หู
กระซิบว่าอะไร
มาสิ ต้อนแกะมา ต้อนเข้ามา จากทุ่งหญ้าบาปกรรม ต้อนเข้ามา
โอ้ยไอ้ไอ้เวรนี่มันยิงตีนกูอะ
แมวหน้านี่ใจเย็นนะพี่ชาย นะ ไม่เอาหน้าพี่ชายผมมีลูกที่ต้องดูแลนะ
ไม่มีแกเขาเป็นสุขกว่า
เฮ้ย
ใครตามนายอำเภอมาที
เดี๋ยวก็โดนมันเป่าหรอกฟาราเดย์